สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยนะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Anime Ranger เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องงามยามดีที่ทางตัวเกมเนี่ยได้อัปเดต อัปเดตสองออกมานะครับผม ตัวอัปเดตสองเนี่ยก็คือ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าอัปเดตสองเนี่ยเขาได้ทำการเพิ่มอะไรเข้ามาบ้าง นะครับสำหรับคนที่ตามอัปเดตไม่ทันนะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะแจกโค้ดเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวทิ้งโค้ดไว้ให้ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่นะอ่า อันดับแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือ Battle Pass นะครับ Battle Pass เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปลดล็อกได้แล้วนะครับผม สำหรับคนที่ซื้อ Battle Pass ไปเนี่ย ก็จะมีโอกาสไม่ใช่สิก็ทำ quest ทุกวันนะครับแล้วคุณเนี่ยก็จะได้ทางด้านของตัวมัด อยู่ไหนวะ เออโอเคอยู่ตรงนี้มัชนะครับได้ได้ตัวมัดเลยนะ <laughs> เอามาใช้นะครับสำหรับคนที่เติม Battle Pass ซื้อนะเออก็ได้ตัวมัชนะครับแล้วก็ได้รออีกตัวหนึ่งโอเคสำหรับ Battle Pass นะครับแล้วก็ อัปเดตใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีตัว Legendary Legendary เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตัวอ่า ที่มาจากเรื่อง Sword Art Online นะครับที่เป็นตัว snipe นะ ผมก็จำไม่ได้นะครับมันชื่ออะไรแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น sniper แล้วก็อีกตัวนึงที่อยู่ในตู้นะ วงเล็บว่าอยู่ในตู้นะครับตัว sniper แล้วอีกตัวนึงเนี่ยเป็นตัวอาคารินะ อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงก็ลองเข้าไปหาสุ่มกันดูนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยถามว่าผมเชียร์หรือเปล่าตัวในตู้ผมก็ยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับผมไอตัวที่มัน cheer up จริงๆเนี่ยที่อัปเดตใหม่ที่ผมว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็คือนี่เลย นะครับเราจะเข้ามา ตอนแรกเนี่ยทางด้านของตัว Secret เนี่ย ตัวเกมเนี่ยจะเอามาไว้ประมาณตรงนี้นะตรงประตูตรงนี้แต่ตอนนี้ dev เนี่ยเขาได้ทำการเปลี่ยนนะครับให้มาไว้อยู่ตรงข้างๆกับตัวกล่อง daily นะกล่องละ reward รายวันนะครับผมถ้าเข้ามาทางทางด้านของตัว Secret เนี่ยคุณก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีโหมดสุดท้ายปลดล็อกอยู่นะ ตัวเนี้ย แคปซูลของโหมดสุดท้ายเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้ลุยนะ ได้ลุย แล้วก็ได้ ตัวของคอโคไดนะครับแล้วก็อีกตัวนึงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือ ยูตะนะครับ อ่ะอีก โหมด story ใหม่แล้วก็โหมด story ใหม่ที่เข้ามานะครับก็คุณก็จะเห็นว่ามันจะมีโหมด story มาใหม่ อย่างที่ผมบอกไปลง Nightmare จะได้ แคปซูล มีโอกาสได้แคปซูลเหมือนเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ แอดมินน่ะ dev อะได้ทำการเพิ่มก็คือเพิ่มประตู warp นะ ตรงนี้เนี่ยเป็นประตู warp ของกิวทาโร่นะครับ ถามว่า มันได้จากไหนประตู warp กิวทาโร่ก็มาจาก story สุดท้ายเลยนะครับ story นี่ Demon Villain นี่ Story สุดท้ายแล้วคุณก็จะเลือกตั้งแต่โหมด Hard เนี่ย Hardcore กับ Nightmare เนี่ยก็คือจะมีโอกาส drop เท่ากันนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส drop นะ ถ้าคุณอยากจะฟาร์มให้ได้กิลฮาโร่เร็วๆผมแนะนำว่าให้กดโหมด Hard นะครับแล้วก็ ฟาร์มไปก่อนจนกว่าจะได้กิลฮาโร่นะ อ่ะ สำหรับ Portal ตัวนี้เนี่ย Portal เนี่ยนอกจากที่มันจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย drop แล้วเนี่ยมันก็ยังมี เป็นประเภทอีกนะครับตั้งแต่ระดับหนึ่งจนถึงประมาณระดับ สี่ หรือว่าเท่าไหร่นี่แหละก็คือโอกาสที่จะ drop ตัว กิลฮาโร่เนี่ยมีตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแนะนำให้เข้าคนเดียวนะเล่นคนเดียวนะครับไม่อย่างนั้นนะถ้าคุณ ไปกันสองคนเนี่ย มันก็จะสุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ได้แค่ตัวเดียวได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่มีบุญเท่านั้นนะเพราะงั้นก็ถ้าเกิด Portal ได้ Portal ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก็แนะนำว่าลงคนเดียวนะครับก็กินรวบ จะได้ กิลฮาโร่นะอ่ะ อีกอันนึงที่ add ที่ dev เนี่ยทำการเพิ่มเข้ามาคือ Limit Break นะครับ Limit Break เนี่ย ถามว่ามันเอาไปทำอะไรได้ Limit Break เนี่ยก็คือในกรณีที่เราได้ตัวละครซ้ำเนี่ยเราก็สามารถเอามาตีบวกได้นะครับก็คือพูดกันแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยก็คือตีบวกครับเช่นนี่ ผมมีกิลฮาโร่เลเวลแปดสิบสามนะครับผม ก็กด insert ตรงนี้มานะครับก็เอากิลฮาโร่เนี่ยเวลหนึ่งเนี่ย เอามา Limit Break นะครับ คุณก็จะได้กิลฮาโร่บวกหนึ่ง นะครับ เขาเรียกว่าเพิ่ม เออเนี่ยอ่ะก็จะเข้ามาดู นี่ กิลฮาโร่ตอนเนี้ยก็จะกลายเป็นกิลฮาโร่บวกหนึ่งนะครับกิลฮาโร่บวกหนึ่งเนี่ยดียังไงก็ดู จากเวล max หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้เวล max มันเนี่ยอยู่ที่ร้อย ห้านะครับพอเราเข้ามาดูที่ Limit Break เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามันขึ้นอยู่นะครับว่าบวกหนึ่งนี่นะครับ บวกหนึ่งทับสิบก็คือตีบวกได้สิบรอบโอ้โห หวานฉ่ำกระหล่ำดอกก็คือตอนแรกอ่ะมันจะต้องตันเวลหนึ่งร้อยใช่ไหมครับพอคุณตีบวก จนมันตันเนี่ยบวกบวกถึงบวกสิบเนี่ยตรงเนี้ยมันจะต้องตันร้อยห้าสิบนะ ถ้าเกิดเราเราเราตีบวกจนถึงแบบบวกสิบอ่ะคุณคิดดูดิโอ้โห damage เพิ่มอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะโอ้ร้ายกาจ ร้ายกาจสุดๆบอกไว้ก่อนเลย meta โคตรโคตรโคตร meta เพราะตัวมันไม่ได้หายาก เท่ายูตะนะครับตัวนี้หาง่ายกว่ายูตะ เยอะนะผมว่าตัวแบบน่าจะกลายเป็นตัว meta ตลอดกาลเลยนะครับกิลฮาโร่เนี่ย <laughs> อวยอวยอวยให้แตกนะอ่า อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นที่ add น่ะเข้าเพิ่มเข้ามานะครับก็คือตัวทางด้านของ Challenge นะครับ Challenge เนี่ยเขาเพิ่มเข้ามานะ ถามว่า Challenge ทำทำอะไรได้ครับพี่ นี่เลยนะครับ คือตอนนี้มัน โกโจเนี่ยสามารถ Evo ได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าคุณจะ Evo มันเนี่ย คุณจะ Awake มันเนี่ย ก็คือนี่ การ Evo เนี่ยคุณต้องใช้ชิ้นส่วนนะครับ ไอ้ส่วนพวกเนี้ย พวกเนี้ยคือมันหาได้จากโหมด Challenge เท่านั้นนะ เออ เราจะหาได้จากโหมด Challenge เท่านั้นนะครับ ตัว ดี โอ ที่ drop จากตัวทางด้านของ Battle Pass เนี่ย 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 ตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณเติมเนี่ย คุณก็จะได้ ดี โอ บวกสอง โอ้โห ไม่ใช่บวกสอง บวกหนึ่ง โคตรเจ๋งนะครับ มันก็จะเทพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ แต่ ดี โอ เนี่ย มันก็สามารถ awake ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณอยาก awake เนี่ย ก็เหมือนเดิม ชิ้นส่วนพวกนี้ drop ได้จากโหมด Challenge อ่ะ โหมด Challenge เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู เข้าไปเล่น โหมด Challenge เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูนะครับ มันจะไม่มีให้เลือกนะว่าจะเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องรอสุ่มนะ อันนี้มันก็จะมีแบบ no hit nightmare อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็คือคุณต้องรอสุ่มนะเนี่ยมันต้องรอเนี่ยสิบห้าวิสิบสี่วิเนี่ยแล้วมันจะกดเข้าให้เองอัตโนมัตินะครับ เราก็เข้าไป ก็คือมันจะสุ่มโหมดนะ มันไม่ได้แบบว่าเออสามารถล็อกได้นะครับ แต่ว่าโหมดไหนมันจะ drop ตัวอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่โอกาส drop มันห้าสิบห้าสิบนะครับ แต่ตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆผมอะถ้าได้ไป test แล้วนะครับ โหมด challenge เนี่ย ก็คือไอ้ห้าสิบห้าสิบเนี่ย ลงไปสามรอบอะไม่ได้สักรอบนะ มาดูกันรอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือคือ one hit one hit ก็คือถ้าเกิดมอนเนี่ยมาถึงบ้านเราเนี่ย ก็คือมันก็ตีทีเดียวก็ตู้มไปเลยนะ อ่าโอเค กด auto ไปนะครับ ส่วนตัวคลิป อ่าตัวกิวฮาโร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่ารีวิวแยกอีกทีนึงนะ เออดูดิ วิ่งโคตรเร็ว speed ยี่สิบสองจะเร็วไปไหนพ่อ เจ๋งมากนะครับ ต้องควรค่าแก่การเก็บสะสมนะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ เออ วงไม่ใหญ่มากไม่อลังการมาก แต่ว่ามีไว้เหอะ เออ มีไว้ใช่ว่าเลยนะ เป็นอะไรที่แบบเจ๋งแจ๋วมากเลยนะครับ ตัวเนี้ย ผมว่าเม meta มากเลยนะ แต่ตอนเนี้ยเออเกมอัปเดตมีอีกอันนึงก็คือวง เห็นไหมคุณจะเห็นว่าตัวระยะโจมตีเนี่ยเขาก็จะทำให้มันเห็นชัดมากขึ้นนะครับว่ามันจะตัวเนี้ยระยะตีประมาณไหนนะครับโอ้โหดูยูตะดิระยะตีเป็นโยชน์นะเออแต่กิวฮาโร่เนี่ยระยะตีเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะมากแต่ว่าด้วยความที่มันหาง่ายกว่ายูตะเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยผมมองว่าตัวมันปั้นได้ยาวๆนะครับถ้าปั้นเอาไว้ทีนึงเนี่ยคือคุณสามารถน่าจะใช้ได้ยันเกือบจะประมาณอีกสักสิบอัปเดตได้นะ <laughs> แล้วคุณดูดิโอ้โหเอฟเฟกต์การโจมตีฮะอลังการงานสร้างแค่ไหนตัวตัวเนี้ยโอ้โหสาดเลือดกันกระจุยกระจายแล้วชอบมากนะครับดูดิเท่เท่เท่ เท่แล้วเท่อีกเท่ต่อนะครับ มันเท่แบบไม่หยุดยั้งนะ เออ ดูดิ อ๋อ คือมันจะตีในวงนะ เฮ้ย ก็ตีไกลอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดมันเข้ามาในวงเนี้ย เนี่ย คุณเห็นไหม มันจะเห็น มันจะเป็นวงวงให้อยู่นะครับ ตีไปใน โอ อี ด้วยเด้อ เจ๋ง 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 เนี่ย คือศัตรูที่อยู่ในวงตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย มันก็จะโดน damage ไปด้วยนะ หืม เท่และเท่อีก เท่ต่อ นะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะปั้นมันให้สุดไปเลยนะครับ เอาให้ได้ประมาณ อ่า บวกสิบไปเลยนะ ตัวเนี้ย กิวฮาโร่เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะทำ buff ลุงเลยนะ <laughs> โคตรตึงนะ โคตรตึงนะครับ เนี่ย ได้มาแล้ว อ่ะ Happy Heart นี่เห็นไหม โอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ drop ของ Evo นะ เออ แต่ Happy Heart นี่ผมว่ามันน่าจะเอาไว้ Evo ตัว ตัวนี้นะ นี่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 ตัวรอนะครับ ที่อยู่ใน Battle Pass นะ เอ้ย น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมจะเติม Battle Pass เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย รอเก็บเวลให้แบบ ให้ถึงมัดก่อนนะ ถ้าเกิดเวลถึง ยี่สิบ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ ยี่สิบหก นะ ก็คือเดี๋ยวผมจะเติม Battle Pass นะครับ แล้วก็ไปปลดล็อกมัช แล้วก็มารีวิวให้ดูเด้อ อ่ะ ครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ เท่านี้จริงๆนะ สำหรับอัปเดตนี้นะครับ โอเคครับ เท่านี้แหละ เออ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ